ฮะ โดนจากแดนไกลครับ ไม่วิ่งแล้วครับวันนี้ขอถ่ายจากแดนไกลดีกว่า โอ้ยงัดครับ งัดครับโอ้ ชูปลาหน่อยครับ เดี๋ยวครับชูปลาหน่อยครับ
ปลาช่อนครับ
โอ้ชัดหรือเปล่าครับเตะแก้คัน สีแดงครับปลาช่อน ผลงาน10ปากว่า ไม่เท่าตาเห็นนะครับไปแล้ว1ตัว โอเคครับ เฮ้ยอะไรวะ โดนอีกแล้วครับ
ที่โดดแก้คัน
โอ้โดดแก้คันนะครับตัวนี้ โดดแก้คันโอ้โห ไม่เล็กครับไซส์เป็นโล โอ้โห เป็นโลครับตัวนี้
โดดแก้คันสีแดงครับ
โดดแก้คันสีแดงชูหน่อยครับชูหน่อยครับ
ไหลโลครับ
เป็นโล สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ กล้องตากล้องไม่ได้จริงๆว่ะ